สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีเบิดทุกบ่อนนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องยายเงิงมาตลอดพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องคันกลางเว็นมาแล้วเพิ่นส่งคือกับรอบค่ำนะพี่น้อง ยั่วให้เฮาแล่นจนหูลาตาตี่เพิ่นสิตกสุดท้ายก็บ่ตกฝนนะพี่น้อง ก็ว่าสิบ่เว้าแล้วได้พี่น้อง ก็ว่าสิบ่เว้าแล้วเนาะ พอเห็นอันคอมเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย ก็ไปเห็นเขาเจ้าโพสต์แชร์กันในเฟซอึกกระทึกอยู่พี่น้อง เรื่องใช้เงินบาทนี่แหละพี่น้อง ในซาซุยสิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ทำอิฐก็ว่าสิบ่เว้าแล้วเนาะพี่น้องเห็นอัน เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าอัน อันเห็นเขาไปเลาะตลาดเมื่อวานบ่เนาะพี่น้องใช้เงินบาทเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่านั่นอย่าใช้เงินบาทเด้อแบบว่าย้านย้านตำรวจจับหั้นนะพี่น้อง ทางเขตเฮาก็คือจั่งว่า ยังยังบ่ได้อันนั้นปานใดเด้อพี่น้องก็ยังใช้ได้ปกติเด้พี่น้อง ยังใช้ได้ปกติอยู่พี่น้อง ก็คือจะยังบ่ได้เห็นจับผู้ใดเนาะแถวเขตซุมเฮาก็ยังใช้ปกติแต่ว่าบัดนี้ผัดไปเห็นเขาเจ้าโพสต์อยู่เฟซพี่น้องไปเห็นเขาเจ้าโพสต์อยู่เฟซพี่น้องเขาเจ้าลงปากเซพี่น้องทางบ้านแม่ซาซุยพุ่นล่ะพี่น้อง เขาเจ้าไปเติมน้ำมันว่าซั่น ร้อยบาทนะร้อยบาทนะทางเฮาตอนนี้นะมันตกอยู่เจ็ดสิบสองพันแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าลงทางพุ่นนะร้อยหนึ่งนะอยู่ปั๊มน้ำมันนะเขาเจ้าที่เสาหาพันพี่น้องสำเร็จเงินปกติตั้งแต่ ตั้งแต่ปีก่อนเนาะพี่น้องตั้งแต่เรทเงินบ่ทันขึ้น และบางปั๊มเขาเจ้าก็สิเอาหาสิบพันพี่น้องต่อร้อยบาทนะพี่น้อง เห็นอันเห็นเขาเจ้าโพสต์แบบไผลงมาปากเซเลยอย่าถือเงินบาทลงมาเด้อว่าซั่น เพราะว่าอัน เขาเจ้าเอาอันตามปั๊มน้ำมันมาเติมน้ำมันนะร้อยบาทนะต่อเท่าหาพันว่าซั่นก็เป็นเรทเรทเงินปกติเนาะพี่น้องตั้งแต่ข้าวตะกี้หั้นนะ ร้อยหนึ่งเท่าหาพันสองร้อยก็ห้าสิบพันนะเด้พี่น้อง ก็แม่นแท้อยู่พี่น้องตอนเช้าซุยลงไปวางลงไปไถสวนน่ะเขาเจ้าสิใช้แต่เงินกีบพี่น้องบ่ค่อยเห็นเขาเจ้าใช้เงินบาท แล้วบัดนี้เช้าซุยไถสวนได้เนาะเฮาผัดต้องการเงินบาทนะไปขอแตกนำเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่า เขาเจ้าบ่รับแตกหั้นนะว่าซั่นเขาเจ้าย้านว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้าบ่เล่นเงินบาทว่าซั่นย้านย้านตำรวจเขาเจ้าว่า บาทแรกก็ไปห้านอัดแบบแป้นห้านที่เขาเจ้ารับโอนเงินน่ะเด้พี่น้องอันนี้ก็เจอกับตัวเองอะไรเนาะพี่น้อง ไปแล้วบอกว่าโอนเงินบาทให้ข้อยแหน่บ่นะ อันร้านรับอันโอนเงินน่ะ เงินบาทบ่ว่าซั่นข้อยบ่รับเด้อว่าซั่นข้อยย้านว่าซั่นเอ้าย้านหยังอีกวะก็เดี๋ยวว่าอั่นร้านอันโอนเงินโอนเบิดเอิ้นโอนแต่เงินกีบเงินบาทบ่ว่าซั่นโอนแต่เงินกีบว่าซั่นย้านตำรวจว่าซั่นโอ้ซำพ้อเนาะพี่น้องแม่สาวซุยเลาจั่งบ่จักเงินบาทพี่น้องเอาใบพันให้เลามันใบอิหยังอันนี้เลาเราก็คิดว่าแม่หั้นได้เว้าเฮ็ดเอาตั้งแต่ตอนเลาขึ้นมาครั้งแรกๆพู้นล่ะพี่น้อง อ้าวก็ใบพันบาทเจ้าไปบ่จักติวะอืมก็นึกว่าเลาเฮ็ดเอาก็คิดว่าเลาเฮ็ดเอาเลาเว้าใส่คลิปหั้นนะพี่น้องบ่ถามอีหลีเจ้าเจ้าบ่จักอีหลีติหือว่าซั่นโอ๊ยพีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นแม่นบ่จักอีหลีทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะแม่นพี่น้องแต่ว่าทางเขตเราน่ะยังบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อยังใช้ได้ปกติพี่น้องทางเขตใต้น่ะแม่นอยู่พี่น้องแม่นความอยู่ เห็นบ่เราลงไปไถสวนก็สิมีแต่เงินกีบอ้อยต้อยเขาเจ้าก็สิเอิ้นเจ็ดแปดล้านสองสามล้านสิบล้านไปจั่งซั้นพี่น้องสิบ่มีเป็นเงินบาทเลยพี่น้องสิบ่ได้เว้าเป็นเงินบาทคันคือทางเรานี่คันไทยนี่สิเว้าเป็นเงินบาทนี่พี่น้องเท่านั้นเท่านี้เนาะอันนั้นผัดบ่พี่น้องเป็นเงินกีบโดยเฉพาะเงินกีบเบิดเลยพี่น้องคือเราลงไปพู้นเนาะพี่น้องลงไปของทางนี้เราก็ยังใช้เงินบาทเราปกติเนาะบ่ได้เป็นปีสังเลยแต่ว่าลงไปปัญหาบ่อนแตกก็แตกเขาเจ้าก็แตกให้บ่ได้แพงเท่าทางนี้อันนี้พี่น้องเขาเจ้าก็แตกเรตปกติเรตธรรมดาทางพี่เจ็ดสิบกว่าทางพู้นก็สิมุ่งหกสิบแปดหกสิบเก้าอืมเอาไปเอามาปัญหานอนซ้ำพี่น้องในมุ้งนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่บัดนี้ถ้าบัดเราเอาเงินกีบไปแลกนำเขาเจ้าอยากได้เงินบาทนะเขาเจ้าเพิ่นไล่เรตให้เราสูงเด้อพี่น้องเอ้ยเจ็ดสิบสามช่วงนั้นเราแลกนะพี่น้องเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแต่เรตอยู่บ้านเราน่ะเจ็ดสิบทางพู้นก็แค่หกสิบกว่านะหกสิบเก้าบัดเราเอาเงินกีบไปแลกบัดเอาแพงโพดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนำเราสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยยังบ่เป็นห่วงก็ได้เนาะพี่น้องยังยังใช้ได้ปกติอยู่ทางซุมเราน่ะพี่น้องยังใช้ได้ปกติยังบ่ได้เห็นว่าเป็นผีสังเนาะพี่น้องใช้กีบใช้บาทปกติหลอกเหรียญก็เหรียญห้าเหรียญสิบก็ยังใช้ได้ปกติเลยพี่น้องทางบ้านซุมเรานี่แต่ว่าลงไปทางนั้นผัดเขาเจ้าบ่เอาเราก็เราก็งึดกันใบซาวบาทบ่เหรียญห้าเหรียญสิบนี่เขาเจ้าบ่เอาเลยพี่น้องไปซื้อไปซื้อแล้วเขาเจ้าบ่เอาหั้นเดะเอ้ามันแปลกจากทางบ้านเราเด้อมาทางนี้ยังปกติพี่น้องเหรียญห้าเหรียญสิบไปซื้อตามร้านค้าได้เบิดพี่น้องเอ้ยขอเพียงมันเป็นเงินยังใช้ได้เบิดพี่น้องมันเป็นบางเขตพี่น้องเป็นบางเขตเป็นบางบ่อนเนาะหรือว่าจั่งใดแม่นแหละพี่น้องเป็นบางเขตเขตสวรรค์เรานี่ยังใช้ปกติอยู่เงินหลอกเงินเหรียญก็ยังไปแลกได้แลกเป็นเงินใบได้อยู่พี่น้อง มึงดูพี่น้อง มันล่มนะ มีอัน เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามเฮาเข้ามาเนาะพี่น้องว่าเฮิงบ่ได้สิเอาน้องให้ยูกิ ยังเด้อพี่น้องเด้อ ยังเอาให้บ่ได้พี่น้องเพราะว่า ตอนที่อั่นเว้าขอโทษนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนที่ประจำเดือนเราบ่มาตอนนั้นเราคิดว่าเราท้องเนาะเลยไปถามหมอไปเอกตอนที่ไปเอกหั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่า คันแม่นว่าท้องก็คือมันสิเอาบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าบ่ทันฮอดสามปี เพราะบาดเรามัน ทางในมันบ่ทันได้ดีคักเพิ่นว่าบัดเทื่อไปท้องใหญ่แล้วย้านแบบมันฉีกมันขาดนะเพิ่นก็เว้า เพิ่นก็เว้ากันไว้เพิ่นก็เว้าเผื่อเมี้ยนหั้นแหละเนาะ ย้านท้องเราหยะเราแหยะยังเอาบ่ได้ดอกพี่น้องคันบ่สามปีสามปีปลายพู้น คันบ่ซั้นก็พู้นแหละพี่น้อง คันว่าเอาอีกหั้นนะยูกิสองปีกว่าพู้นแหละสองปีอยากเข้าสามปีพู้นแหละ สองปียูกิจักสองปีแปดเดือนซะไปเนาะ ก็เผื่อท้องเราใหญ่เนาะ เผื่อท้องเราใหญ่ก็ ยูกิก็สิตกอยู่สามปีปลายแล้ว ยังบ่ทันเอาง่ายดอกพี่น้องย้านพี่น้องเอ้ย ยังบ่กล้าสามารถสิเอาดอก ส่ำว่าพอเอาผู้เดียวซะก็บ่จัก เอาแต่ยูกิผู้เดียวซะก็บ่จัก โอ้โธ่ จูบน้ำดำอึกกระทึกพี่น้องน้องยายเขียวเจอสองจักมื้อนี้ ไผก็ขอน้ำ อันแม่เฒ่าน้องข้างๆผู้ก็ขอน้ำพี่น้อง นี่พี่น้องก็เจ้าจูบอยู่ ไผก็บ่ไหวเนาะกะมัน กะมันอยากบัง ก็จะมาขอน้ำนำแม่ยายเขียว แม่กาเฮาสิตายละ เห็นบ่พี่น้องเป็นเน่าเป็นเน่าอยู่นะตายแดดนะฮะ มันแห้ง บ่ว่าแต่กล้าแล้วคันบ่ตกจักเทื่อก็ข้าวก็สิตายนำคือกันนั่นแหละ สิเอาปุ๋ยเล้งมาใส่พี่น้องเผื่อได้กินหมากมัน พี่น้อง เอฟ ซี ว่าเอาปุ๋ยเล้งมาใส่ มื้อใดว่างๆก็สิไปซื้อลูกปลามาใส่พี่น้อง